ช่วงนี้ขยับตัวทำอะไรก็ถูกจับตามองไปหมดจริงๆ สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก โดยเฉพาะเรื่องหัวใจที่เห็นสวยๆแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะยังโสดอยู่ จนแฟนๆต้องขอจิ้นกับพระเอกหนุ่มนาย ณภัทร เพราะทั้งคู่ดูเคมีลงตัวจริงๆ จนอยากให้พัฒนาจากคู่จิ้นสู่คู่จริงบ้าง แถมคุณแม่หมูพิมพ์ผกาก็ดูไฟเขียว ปลื้มอกปลื้มใจไม่น้อย อย่างล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็สลัดลุคจากสาวสวยหวาน เป็นสาวแซ่บๆ สไตล์สายฝอ เมคอัพจัดเต็มที่ดูเก๋อินเตอร์สุดๆ กวาดยอดไลค์ยอดคอมเมนต์เพียบ แม้แต่แม่หมูยังออกปากชมเลยว่าสวยมาก สวยถูกใจแบบนี้จะมีข่าวดีให้ลุ้นกันไหมนะ